ห้า อันดับผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลก อันดับ ห้า เอดูอาร์ เมนดี้ จากเด็กไร้สโมสร กลายมาเป็นฮีโร่ของเชลซี ที่เคยมอบแชมป์ ยู ซี แอล ให้ทีมแบบสุดมัน แถมยังเซฟลูกยากเป็นว่าเล่น การอ่านเกมขาดและปฏิกิริยาเร็วสุดขีด อันดับ สี่ ไมเมยอง นายทวารทีมชาติฝรั่งเศสที่กำลังมาแรงที่สุดในยุโรป เขาไม่ใช่แค่เซฟดี แต่ยังเล่นบอลด้วยเท้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเป็นหัวใจสำคัญของเอซีมิลานยุคใหม่ อันดับ สาม Alisson เบรเกอร์ นายด่านบราซิลรูปหล่อที่เล่นดีเหนือความคาดหมาย ทั้งเซฟทั้งเปิดบอล มีความนิ่งแบบมืออาชีพ แถมยังเป็นตัวปิดทองหลังพระของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง อันดับ สอง มาร์ค อันเดนแท สเตเกน เครื่องจักรจอมเซฟจากเยอรมนี ผู้เป็นกำลังหลักให้บาร์เซโลนา ตอบสนองเร็วเหมือน เอ ไอ และเป็นนายทวารที่กองหน้าหลายทีมขยาดมากที่สุด อันดับ หนึ่ง ติโบ Courtois เบอร์หนึ่งของโลกในตอนนี้ โดยรูปร่างสูงยาวว่องไว เหมือนปลาหมึกยักษ์ในกรอบเขตโทษ ไม่ว่าจะโดนลูกนิ่ง หรือลูกไกล พี่แกก็เซฟได้หมด เขาคือหนึ่งผู้รักษาประตูที่เหนียวที่สุดแห่งยุค